เมื่อละอธิบายเพิ่นเม็ด
ไปน้ำป้าไปแล้ว โลกงานกาชาดแล้วอันนี้บอกงานกาชาด
โอ้ไปงานกาชาดบ่เออ
อันนี้บอกงานกาชาด
สมัยนี้เจ้าของขายเหรอย่า
ก็มีแต่ของขายแล้วงานกระชาติ
ก็คืองานทาสนั่นแหละยาเอ้ย
เปรี้ยวบอกว่า
ไปไปเขาก็ วันนี้ เอฟ ซี นะ ป้าแตนยาชี
ชุดแดงมันเป็นชุดใครนะชุดของเด็กและของผู้ใหญ่เนาะ ฮะ
ให้
ภาษาจะยืมใส่
ภาษายืมใส่หน่อยค่ะ ใส่ได้ไหม ภาษา ให้ยืมใส่แน่ชุดแดงน่ะ
อะไร หืม เล่นอะไรกัน
อันมีทำผ้าดิด ดูของพี่พลอย ของมันทีดูของมันที นี่ดูของพี่พลอยสิ ดูของมันที นี่ ของพี่พลอยไกลกว่า
หนึ่งสองสาม
พี่
ไปกลับกกอก กับพี่พลอย
เอาขึ้นรถไปเมื่อกี้เนี่ยมันวะไม่ใช่ เลี้ยวรถไปพุ่นเนาะไม่ใช่ทางนี้พ่อทางนี้มันวะ
เอ อ เพิ่นสิว่าเฮากลับเด้อ
เพิ่นขึ้นมาพามันมือบานนึกว่ามารับเอาเพิ่นมือบาน
เออ
อืม
สงสัยคนอยากกลับแล้ว
อืม กลับไหมกลับเพิ่นวะผู้เพิ่นเลี้ยวรถไปพุ่นแล้วไม่ใช่เพิ่นวะ
อืม
อืมทางนี้ อันนี้ก็จะหาวก็หนาวเมื่อวานนี้บ่
เออ
เออพร้อมเดี๋ยวนี้แล้วเนาะ
เดือนสามเลยเนาะ
แม้นหนาวเดือนสามเอาบุญธาตุ
เริ่มเลยเด้ อืม
บุญธาตุพนม
เห็นจะจอยอันรุ่นนั้นบ่มีแดดจังหน่อยฝนตกดินทอง
แมน
เอ้ยบ่ได้ไปไกลแหละ
เอ้าทางมาน่ะฝนยิบได้หน่อยหนึ่ง
บ่
ปอกแป๊กปอกแป๊กหืมบ่ฝนตกแล้ว
จังว่ามันขึ้นมันบ่แดดนะ
มันคืมหนาว
เมื่อวานถ่ายน้องตองเล่นน้องห้าน้องตองเจียวไข่
โอ้ ไม่ธรรมดา
ไม่มีใครเอาเอาคนเดียวเลย
ไม่ธรรมดาเสียนี่
แม่ทำกับข้าวให้
เออมายืมใส่แน่ อยากใส่กระโปรงสีแดงนี่นะ
อาพลอยใส่ได้ไหมเนี่ย
แดงขนาด
หึอาพลอยใส่ได้ไหมเนี่ย เออถงขนมมันปะอยู่สิละโอน ฮะ บ่ เออใครจะร้อยยันหมาค้าเป็นปะมาหันน่ะ
เออใส่แบบนี้ใครแน่เว้ยสู้เนาะอันนี้ละหันหน้าไปฝุ่นบ่แม่นเลย
เออ อืม
อืม เพิ่น
คนได้พี่พลอยแล้วคนไม่สนใจพวกเรา
บ่แล้วเอิ้นก็บ่ได้ยินแล้ว
เออ
ป้าพลอยกลับกกอกได้แล้ว
เออ
พี่พลอยกลับกกอกปะ
อ้าวพี่พลอยกลับแล้ว
กลับก่อนนะ
<laughs> พี่พลอยกลับแล้ว
เอ๊ะจ้าเอ๊ะ
เชิญ
ใครจะกลับด้วยนะ
มินกลับด้วยไหมคะ
ใครจะกลับด้วยนะ
จะเอจะเอ
ยกมือขึ้น
อ้าว
ใครจะกลับยกมือขึ้น
ไม่ให้กลับแล้วพี่พลอยไม่ให้กลับด้วยแล้ว
แม่ขอกลับด้วย
ฮะ
แม่ขอกลับด้วย
ฮะ
อะไรนะ
ขอกลับด้วยนะ
มินขอกลับด้วยค่ะ
เออจะไปเสียเพิ่นกลับ
อ่ะอ่ะพูดอ่ะพูดยังไงจะกลับ ฮะ
หนูขอกลับได้ไหมคะ
หนูขอกลับได้ไหมคะ
เออหนูขอกลับได้ไหมคะ
เบ๊ะขอกลับได้ไหมคะ
จักไปเสียเพิ่นกลับเอ้ย
เบ๊ะ เบ๊ะจะให้ไปไหมเบ๊ะ
หาก่อน
เบ๊ะจะให้เขาไปไหม
หนูกลับด้วยนะ
เบ๊ะ
ขอหนูกลับด้วยนะ
นะเขาขอเบ๊ะกลับด้วยอ่ะ
บอกเขาแบบงี้เขาบอกงี้เออตอนเช้าอ่ะเขาคิดว่าจะได้กลับกกอกเลยขึ้นรถไปขึ้นบ้านนะเขาก็เลยว่าทางนี้เพราะ
จ้ะ เออ
ไม่ใช่เราขึ้นบ้านเราก่อนอ๋อไปขออนุญาตแม่ก่อนใช่ไหมคะ
เออ
เออไปขอแม่เปรี้ยวก่อนเนาะกลับกกอกคุณวะ โอ้เราไปขอแม่เปรี้ยวก่อนเนาะคุณวะเออ
ช่างพูด ช่างว่าว
เก่งกว่าเก่า
โอ
แม่นโอ้
้ย เรียกฮอดตั้งแต่เบ๊ะขึ้นรถดีนะวันนั้นอ่ะก็ไม่เห็นเบ๊ะ
ฉลาดว่าว
เออ
พอแล้วแม่ดาอุ้มไปมองมองอื่น
ว่าเห็นบ่ได้แล้ว
เอ้
เออ
ไอ้
ยหายเลยเลยแหละ
ต้องได้รีไป
เอาเอาเอาส้นหากันแล้วเล่นส้นหากันแล้วพี่น้อง
อืมพี่พลอยกลับกกอกแล
มาแล้วนะสาวชุดแด้งของเรา
ว
ป้าพี่หอยป้อง
โอ้ยโป้ง
เออโป้งพี่พลอยโป้ง
ได้ที่พลอยนับ
โป้งพี่พลอยโป้ง
แอดมินอ้อนเบ๊ะจับด้วย
โอ้ย นี่ถ้า
ก็ไปซ่อนเลย
เบ๊ะว่าสั่น
ถ้าเขาไปโรงเรียนยิ่งจะพูดเก่งกว่านี้
เมื่อเมื่อวานรู้ไหม
เพราะว่า
หนึ่งสอง
เขาอ้อนไปไหน
เออ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
บอกว่าหนูอยากไปโรงเรียนแล้วอ่ะป้าแอน
เออ ใช่เขาเหงาไงเขาจะเล่นกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน
เอ้า แล้ววันนั้นไปส่งโรงเรียนแล้วพอเราจะกลับกลับด้วยค่ะ
<laughs>
อ้าว แล้วบอกว่าจะไปโรงเรียน โอ้โหนี่อีกสองเดือนก็จะเข้าโรงเรียนแล้ว
เออ
นะ
ไม่เห็นมินเลยนะ
เออ
พอท่านพอท่านได้ติดเพื่อนไง
พลอย ไปทางโน้นแล้วบินไป
อืม
เขาบอกว่า
ทางโน้นแล้ว
เขาบอกว่าเขาอยากมีของเล่นอยากไปเล่นของเล่นที่
มี
อืม
โรงเรียน
เพื่อนแล้วก็ไม่อยากกลับแล้วบาดทีนี้
อืม อ่าเราก็พากันลองใจดูเนาะ
นี่พี่พลอยไม่เห็นแล้ว
สองครั้งแล้วแต่ไม่ติด
พี่พลอยมองไม่เห็น
มินอยู่ไหนนะ
ไม่ติดเลย
มินอยู่ไหนนะ
วันนี้เบนซ์มาเป็นตัวแทนแม่เนาะ โอ
<laughs>
ไม่เข้าไปบังแล้วเว้ย
้เป็นตัวแทนแม่นะคะ
เออมาทำงานแทนแม่ด้วย
เออทำงานถ่ายคลิปแทนแม่ด้วยนะดูลูกสาวเบนซ์หน่อยอันนี้อันนี้ชื่อชื่อเบนซ์นะ
เออ เออ เออ
แต่เราเรียกเรียกเอ่อเบนซ์
อืมแอดเบนคือแม่เขา
แม่เขา แม่เขาแอดเบนซ์เออ
อืมแต่นี่น้องเบน
เออ โอ้โหนะพวกเราเนี่ย
โอ้เบนเขาดีมากเลยนะ
เริ่มจะฉับฉนแล้ว
พวกเรานี่แหละ
นิสัยดีมากเลยนะดูแลยายอุ่นด้วยเดี๋ยวนี้
โอ
เออ้ดูแลซักผ้าทำอะไรต้มข้าวให้ยายอุ่นกินทุกเช้า
อ่ะ อืม
อืมน้องน่ะไม่เท่าไหร่หรอกน้องอ่ะอืมให้พ่อ แต่เขาจะดูแลยายอุ่นเออคือต้องซักผ้าให้หุงข้าวตอนเช้าอ่ะอืมทำข้าวต้มให้แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน
แต่ว่า จ้ะ ช่วงช่วงนี้ปลูกมันปลูกอะไรใช่ไหมคะที่นู่น
ขอให้ไว้ห้าบาท
ถอนค่ะช่วงนี้เป็นการถอน
อ๋อเป็นช่วงการถอน
แมนยังไม่ปลูกคนยังไม่มา
โอ้ยแสดงว่าจะได้ขายได้ราคาแล้วสิ
ช่วงเก็บเกี่ยว เก็บเงินเก็บทอง
เออ เก็บผลผลิต
เก็บผลผลิต
โอ้ย
ฝังไว้นาน
หน้านี้เนี่ยดีนะแม่พีเนี่ยเขา
โอ้ฝังไว้เป็นปีพะนะแอนถึงจะเก็บได้
เขามีสมบัติฝังไว้แล้วตอนนี้เขากำลังไปขุดสมบัติ
โอ้ ราคาดีไหมราคาดีไหม
ดีมากเลยปีนี้นะ
ก็ก็พอได้ ก็พอดีกับต้นทุนนั่นแหละเพราะต้นทุนก็แพง
จ้ะ
ค่าปุ๋ยค่าอะไรก็แพง
พูดถึงว่าปีนี้ราคามันยังโอเคอยู่เนาะ
อืม ก็ถือว่าโอเคอยู่แมนสะออนแต่เขาถ้ามีมันเยอะนั่นแหละของเรามันน้อย
แมน อย่างแม่ถินนะเนาะ
<laughs> โอ้ทำแม่ทินนะวันปีนี้แกเป็นเจ๊นั่นแหละ
สุดยอดแกได้เต็มเต็มเลยปีนี้นะ
ใส่ชุดสวยทำไมทำอย่างนี้อะลูก
อ้าว
ไม่คานลูกไม่คานเดี๋ยวชุดเปื้อน
อืม ทำไมใส่ชุดสวยทำไม
อ่าตอนนี้เป็นกบ
อะไร
ทำอย่างนี้
แล้วนะคะตอนนี้
ปาดลุกขึ้นแม่
ตอนนี้เป็น
ขา
จะเป็นอะไรนะ
ลุกขึ้นแล้ว
ขาลุกขึ้นลุกนะคะ เราก็นานๆทีได้มาพบปะนะคะ กับเพื่อนๆนะ
ก็ฝากเอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะนะพวกเราก็จะไปร่วมงานนะคะวันที่สามเป็นการทำบุญ
มีน้อย
นะคะตักบาตรนั่นเองนะคะ
มีน้อยหันหน้ามาให้แม่ดาหน่อยสิ
สำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวผ้าถุงพี่หลุด <laughs> เพราะมินอย่าดึงลูกผ้าถุงพี่หลุด
นี่เลย ไหนไหนไหน
เดี๋ยวให้หนู
ไปหามีบุญกับแม่ดาไหม
มีแต่มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลย
อืม
หืม
คนเนี้ยไม่สาวเลย
มันเปื้อนเองจ้าเพิ่งมาสี่คลิปเอง
จ้าจ้า นอกนั้นสาวๆทั้งนั้นเลยน้องพลอยเนี่ยสาวทั้งนั้นเลยสาวเหลือน้อย
ถ่ายมาสี่ มาถ่ายคลิปหนึ่ง
เก็บในข้างพุ่นนะแม่ค่อยบ่แดงบ่
โอ้ยวันนี้สนุกเนาะมีความสุขนะแอดมินน้อยย่ามาลูก
อืม อืม
เพราะว่าขึ้นรถจะกลับกกอกอยู่ปักกลับ
อ้าวเหรอ
เออ
อ๋อขึ้นรถ
มันไม่ใช่ทางนี้หรอ
ชวนกลับกกอกเลยเหรอ
เออขึ้นรถขึ้นรถจากบ้านหน้าบ้านช่างใหญ่ขึ้นไปบ้านแล้วทีนี้เขาว่าไม่ใช่ทางนี้เพราะเลี้ยวไปทางนี้
อ่า อ๋อ
เออ <laughs> เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทางกลับกกอก
ขอกลับด้วยนะคะ อะไรนะ
แอดมินน้อยจะกลับกกอกเหรอลูก
ของที่ไหน
อืม
แอดมินน้อยจะกลับกกอกเหรอลูก
หนูหนูขอกลับด้วยนะเพิ่นว่า
กลับไหมกลับกับพี่พลอยไหมลูก
อืม ไปขออนุญาตแม่ก่อนเพิ่นว่า
ไม่ฟังใครเลยตอนนี้โอ
เอาเอา
้
เอาเดี๋ยวนี้ไม่สนใจป้าเลย
ยโอ้โห
อืม
เนาะมีมีพี่พลอยแล้ว
ไม่ ไม่เอาใครเลยวันเนี้ย
เออ
อืม ขอกลับด้วยนะคะ
นานทีคิดถึง อ่ะไปแล้วทีนี้
รุ่น เขารุ่นไล่เลี่ยกันเขาก็จะแบบจะรู้กัน ที่เขาเล่นกับสวเนี่ยเขาจำใจเล่นอยู่แล้วเขาเขาไม่มีเพื่อนเล่น
เออ <laughs> เพราะว่าไม่มีเพื่อนเล่นใช่ไหม โอ
สวก็อะไรก็จะถ่ายแต่คลิป
้ โอ้ย
ตองล่ะ
จะถ่ายแต่คลิป
โอ้ สวัสดีจ้าน้องตองโอ้ยน้องตองเป็นสาวแล้ว <laughs> ไม่ให้เจอกันนานเป็นสาวแล้วน้องตอง เอาวันนี้นาเดียไปโรงเรียนเหรอลูก
ไม่ค่ะน่าจะ ไปสอบ เอ้าทำไมรู้ สอบ ทุกโรงเรียน
ทุกโรงเรียน อืมโอเค
หนูจะถามเลยว่าทำไมรู้ เขาสอบทุกโรงเรียน
อืม
สอบโอเน็ตเสาร์กับอาทิตย์
อืม
ของพี่ป หกกับมหนึ่งเอ้ยมสาม
มันใช่ของเด็กกินเหรอลูกนั่นน่ะ
กินได้แม่ มันเป็นของเด็ก
ของเด็กเหรอใช่เหรอ
ให้มันเป็นของเด็กน้อย
อืมเป็นของเด็กน้อย
เด็กๆกินได้
เด็กๆกินได้เหรอ
ดอก
โอเค โอ้โห
เป็นเอออะไรนะไอ้พลอย
วันนี้ต้องจัดเต็มเลยนะคะวันนี้ก็มีรำแต่เช้า
วันนี้น้องตองแต่งตัวเรียบร้อยก้าวผมสวยด้วยเห็นไหม
อืมสวยแล้วอืม
ผมม้าก็เอาขึ้นนะคะ
อืม ทาปากสวยด้วย
อุ๊ยลิ้นม่วงเลย
สีสวยด้วย
ใช่ ใครทาให้น้องตอง
ป่าลม
นี่
<laughs> โอเคสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เพื่อนอะไร